ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันโค้งสุดท้ายของแม่สารคามนะคะ แม่สารคามกับฝันโค้งสุดท้ายนะคะฝันว่าแม่ตายแล้วนะคะ แม่ตายแล้วมาบอกเลขทั้งมาบอกทั้งมาเขียนให้นะคะ เขียนให้ข้างบน3ตัวนะคะ แล้วก็เขียนข้างล่างให้2ตัวข้างล่างจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ จะเป็นตัวใดที่เพิ่นมาเขียนให้นะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคาม โค้งสุดท้ายแม่ตายแล้วมาเขียนเลขให้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่เป็นยังไงค่ะสบายดีบ่
สบายดีอยู่ค่ะเมื่อคืนวันพระฝันแล้วเด้อค่ะ
คืนวันพาฝันว่าจังไดค่ะแม่
ฝันว่าผีแม่มาบอกค่ะ
เอ้าแม่คนที่เคยออกรถใหายมันบ่ค่ะแม่
มาบอก แม่นค่ะป้ายแดงนะคะ
อืมฝัน
บอกตัวนี้แล้วก็บอกตัวเก่านะคะ
แม่ตายแล้วเนาะ
ค่ะ
ตายแล้วมาบอก
ค่ะ มาบอกเลขสิออกตัวนี้วางสิไหมคะ
อ๋อ มีการบอกว่าเลขจะออก
แม่นค่ะทั้งบนทั้งล่างค่ะ
อื
มันบอกว่าบนกับบนล่างกับล่างไหมคะ
มเลขจะออก
วันพระมาขึ้นอันตี 4:10ค่ะตื่นขึ้นมา
โอ้ จำหอดเวลาได้โอ้สุดยอดอีหลีเนาะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่า สะดุ้งขึ้นนะคะสะดุ้งขึ้นกับเบิ่งเวลา
อื
แบบ
ม
ค่ะก็เลยว่านอนอีกค่ะ
จ้า
โดนหรอกค่ะว่าได้มาหาเขาก็มาหาเมื่อคืนนี้
แม่นค่ะเพิ่นบ่มาโดนแล้วตั้งแต่แม่พารถลงเพิ่นก็บ่มาเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะโดนหรอกค่ะ
มีแต่ยายเฒ่าเนาะแต่ยายเฒ่ามาหา
แม่นค่ะแต่ยายเฒ่าแต่ว่านี่มาเลยค่ะมาบอกเลยค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าเลขจะออกตัวใดแม่ข้างบน
อันเพิ่นย่างมาย่างมาเพิ่นพายตามหมากมาแล้วค่ะอันโอ้ยอยากเคี่ยวหมากเพิ่นนะเอาแม่ก็มาจากไส
อืม
โอ้ยแม่ก็มาหาอันนางนั่นล่ะเห็นว่านางบ่สำบาย อันคือว่าอันสิซื้อเลขสิซื้ออยู่แม่ว่ามีตัวซื้อดอกแม่ได้มาแล้วแม่ได้บนแม่ได้ล่างดิ
อืม
เพิ่นก็เอา
อืม
ปากกาเขียนให้นะคะเขียนใส่มือให้เลยดิค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีสามตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
มี093ข้างบนนะคะอันนี้บนค่ะ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม
ค่ะข้างล่าง 33ค่ะ
ตัด 09 03แล้วก็ 93ข้างบน093ตัดให้09 03 93ข้างล่าง
ข้างล่าง33ค่ะ
ข้างล่าง33
ค่ะ จำได้เลยค่ะเพิ่นเขียนให้ทั้งบนทั้งล่างมันก็ บอกว่านี่เด้อข้างบนนี่นะนี่ข้างล่างแม่เขียนให้เราเด้อ
อืม
มันก็วางสิไหมคะ
แม่สิบ่ได้กัน33เป็น88บ่แม่
บ่ค่ะบ่เอาค่ะบ่ออกค่ะ
อ๋อบ่เอาละแล้ว93กันเป็น63บ่
บ่ค่ะบ่กันหรอกค่ะเพราะว่าคลิปแรกมันก็มีแล้วแม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 
บ่กันเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่ากันแต่อายุยายเท่านั้นนะคะ
อายุเพิ่นเท่าใดคะแม่
อายุ67ค่ะ
อายุแม่
ค่ะ
ตอนเพิ่นตายอายุ67ปี
แม่นค่ะ
บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วเนาะ
ผีแม่มาให้โชค
บ่ฝันเห็นโดนแล้ว
ค่ะหัวก็มาค่ะหัวมาเมื่อคืนนี่ค่ะ ตี 4:10 นค่ะ ค่ะ มาบอกเลขโดยตรงเลยไหมค่ะ
สรุป ตั้งใจมาบอกเลข
ค่ะมาเยี่ยมเราก็มาบอกเลขนะคะว่าบ่สำบายเลยมาหาเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีส่ำนั้นล่ะค่ะเพราะฝันก็ฝันบ่ได้ยาวปานใดนะคะ
แม่ สรุปว่าโค้งสุดท้ายแม่สารคามฝันโค้งสุดท้ายงวดวันที่2 มกราคม 2569ฝันว่าแม่ตายแล้วมาบอกมาเขียนให้ข้างบน093ตัดให้09
ค่ะ ค่ะ
03 93ข้างล่างเขียนให้33 ส่วนอายุแม่ตอนเพิ่นตายอายุ67ปีนนทิยาลงถูกบ่ค่ะแม่
ค่ะ ลงถูกต้องค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอมีพี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะเพิ่นกับฟันน้อยๆฟันบ่หลายฟันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเฮาก็พิจารณาซอยกันว่า ตรงใจบ่ชอบบ่นะคะมีทางเป็นไปได้บ่นะคะทางช่องเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะถ้าบ่มีข้อผิดพลาดประการใดในด้านความฝันกับ สูตรคำนวณกับเลขธูปขอภูมินะคะ เมื่อคืนนี่ก็ ยินดีด้วยเด้อค่ะนนทิยายินดีด้วยกับ FC ที่โชคดีแนวทางของปูกับยาไส้งามอยู่โชว์รูมรถศูนย์โตโยต้านะคะที่นนทิยาไปขอวันพุธที่ผ่านมาเพิ่นให้520นะคะแต่ว่าบ่ออกวันพุธมาออกวันศุกร์แทนออก052นะคะหลายท่านหลายคนก็บ่ได้ตามนะคะก็มีคนตามบ่กี่คนนะคะนนทิยาก็ได้นิดน้อยได้พ่อค่างวดรถนะคะ บางคนก็คาดบ่ถึงว่าจะมาจริงๆแตก3ตัวจริงๆนะคะสำหรับมื้อนี้เลขธูปของปูขาวนะคะนนทิยาตั้งใจขอแนวทางกับปูเป็นรัฐบาลไทยนะคะ FC ก็สามารถซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะเลขทุกตัวมันก็เข้าได้รุดได้นะคะทางช่องเฮาก็เป็น สะพานบุญให้แล้วก็ท้ายถ้ำให้เป็นแนวทางก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะรุดนะคะทางช่องเฮาก็ท้ายถ้ำเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสรุปว่าในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่สารคามโค้งสุดท้ายนะคะฝันหน่อยๆฝันบ่หลายฝันว่าแม่ตายแล้วมาบอกเลข มาเขียนเลขให้ข้างบน093นะคะตัดให้09 03 93 แม่แล้วบอกว่าบ่ให้กันนะคะ ถ้ากัน63เพิ่นบอกว่ามันจะกลายเป็นเลขหลายตัวแล้วแต่ FC พิจารณานะคะสำหรับข้างล่างเพิ่นให้33นะคะ เพิ่นก็บ่กัน88นะคะ FC ก็พิจารณาเองนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ากันจะกลายเป็นเลขหลายตัวนะคะสำหรับอายุแม่สารคามที่เพิ่นตายอายุ67ปีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางนะคะ แยกบนแยกล่างให้แล้วสุดยอดอีหลีนะคะ เพิ่นตายแล้วเพิ่นก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานลูกเต้านะคะ เขียนให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของแม่สารคาม แม่ตายแล้วมาเขียนให้นะคะ